สวัสดีครับ หมอ โต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้เป็นวันที่ 2 ธันวาคมปี 2568 หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ ความรู้สึกลึกๆของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ และหมอโตจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณความรู้สึกลึกๆของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณในค่ำคืนนี้ขอเช็คไพ่ในตัวตนของคุณก่อนมีไพ่แรกเป็นพลังงานไพ่เดทการจบการเลิกราการหย่าร้าง เป็นไพ่ของสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดินมีทั้งความผิดหวังมีทั้งความพลัดพรากมีทั้งความเสียใจ ยิ่งรักมากยิ่งห่วงมาก ยิ่งรักมาก ยิ่งผูกพันมาก ความรู้สึกตอนนี้ของคุณกำลังกลับมาอยู่ในที่ของเรา และการกลับมาอยู่ในที่เดิมในแบบเดิมในมุมเดิม การปล่อยวางกับอารมณ์และความรู้สึกออกไป การให้อภัยจะปลดปล่อยพลังงานให้ความทุกข์ความแค้นความเศร้า ความเสียใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นได้ที่ตัวของเราเอง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมากระทบจิตใจของเราในวันนั้น การดูแลตัวเองมากขึ้น การเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นสำหรับบางท่านอาจเป็นการที่เรายังไม่ได้หมดรัก แต่เราหมดแรงที่จะก้าวเดินตามเข้าไปในวันนั้น ในวันที่เรากำลังกลับมาโฟกัสในเรื่องตัวของเราเองซะมากกว่านะ มีพลังงานไพ่การแอบสืบ การแอบส่อง การแอบมอง ในตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังรู้ในทุกเรื่องของเขาในตอนนี้ หรือเขาเป็นฝ่ายที่อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างในวันที่ไม่มีเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณมีคนที่ต่างฝ่ายต่างแอบสืบต่างฝ่ายต่างแอบส่อง ซึ่งกันและกันมีพลังงานไพ่เดอะซัน ความสุขความสมหวัง เป้าหมายแห่งชัยชนะ คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณสร้างความอบอุ่น คุณเป็นคนที่เป็นตัวเองสูง และคุณเป็นคนที่มีแบบและมีแผนในสิ่งต่างๆ ที่เราได้วางแบบแผนที่ดีที่สุดแล้วให้กับตัวของเราเอง ในวันที่เราเลือกที่จะเดินออกมาเราจะไม่เสียดายกับสิ่งที่เรามอบใจในสิ่งที่เราทำเต็มที่ในอดีตที่ผ่านมา เพราะกับอดีตที่ผ่านมาเราได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วให้กับเขาในวันนั้น เราจะไม่เสียใจสิ่งที่ผ่านมานะครับ ไปพลังงานไพ่ใน Six of Swords นะ Six of Swords นี่คือพลังงานไพ่การ move on สำหรับบางท่านอาจเป็นการที่เรา move on ออกมาจากปัญหาแสงตะเกียง แสงความรู้สึกที่อยู่ในความรู้สึกของเรากำลังเริ่มปลดปล่อย และกำลังเริ่มปล่อยในสิ่งที่ผ่านมาในวันที่เราเลือกที่จะเดินจากและในวันที่เราเริ่มที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะการที่เราเพิ่มพลังงานบวกให้กับตัวของเราเอง มีคนที่กำลังได้รับกับความทุกข์และความเสียใจในวันที่คุณมีความสุขมากขึ้น ในวันที่คุณหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวของเราเอง มีพลังงานไพ่ The Lovers นะครับชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักการพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การพบเจอกันมันเหมือนเป็นไพ่การที่คุณกับเขาเคยมีจิตที่ผูกพันเคยมีใจที่ผูกมัด เคยร่วม ในความรักร่วมกันมานะ คุณกับเขาได้เรียนรู้กันมาแล้ว ในตอนนี้มีคนที่กำลังคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยดูแลเคยห่วงใยความรักคือการใช้หัวใจแลกหัวใจและความรู้สึกแลกหัวใจ ซึ่งกันและกัน Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆมีคนเก่าๆคนเดิมๆกำลังคิดถึงกำลังหวนกลับในความรักในความสัมพันธ์ หรือคุณกับเขายังมีของที่แลกแทนใจกันไว้ ในสิ่งที่เขาถือของที่แลกไว้อยู่ในมือก็คืออารมณ์และความรู้สึกที่คุณกับเขาเคยมีความเข้าใจ เคยมีความอบอุ่น เคยมีความรู้สึกเดียวกันนะมีพลังงานไพ่ใน เจ็ดไม้เท้านะครับ การปิดกั้นการบล็อกกันไป หรือการมีกำแพงการบล็อกการติดต่อการสื่อสาร หรือการที่ต่างฝ่ายต่างบล็อกต่างฝ่ายต่างนิ่งเฉย หรือการที่เขาไม่รู้ว่าจะติดต่อกลับไปในความรักในความสัมพันธ์ยังไง เพราะการที่ผ่านมาเขาอาจเป็นฝ่ายที่ทำผิดกับคุณไว้เยอะทำผิดกับคุณไว้มากนะเขาอาจเป็นฝ่ายที่อยากทักทายกลับมา แต่ก็กลัวใจคุณปัด จบกับเขาไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Page of Pentacles Page of Pentacles เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของเราเองได้นะสิ่งดีคุณค่าดีโอกาสใหม่ เป็นพลังงานไพ่การที่เรายิ่งมีความสุขที่อยู่กับตัวเองมากขึ้น ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราได้เริ่มต้นในจิตวิญญาณของเรา หรือการที่เรากำลังได้ยินเสียงของความรู้สึกที่กำลังพูดคุย ในวันที่คุณกำลังได้ยินเสียงความรู้สึกและในจิตวิญญาณ และในจิตของคุณคุณกำลังรักตัวเองมากขึ้นนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Page of Wands การติดต่อการสื่อสารหรือความรักที่ห่างกันโดยระยะทาง หรือความรักที่ต่างกันโดยระยะทาง หรือคนที่มีนิสัยเหมือนเด็ก ๆ หรือคนที่ไม่เคยยอมลงให้คุณในวันนั้น อยากกลับมาขอโทษกับคุณในวันนี้นะมีพลังงานไพ่ใน The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานคำขอพรทุกคนมีครูบาอาจารย์ทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคนมีการเรียนรู้ การที่มีสติการที่มีสมาธิในตอนนี้มีคนที่กำลังเตือนสติของคุณอยู่นะในทุกเส้นทางเดินไม่ได้มีอะไรที่ได้มาง่ายดายการที่เราก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆ มีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความพลัดพรากความเสียใจ การที่เราทำอะไรแล้วในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เรายิ่งมีสมาธิมากขึ้น หรือมีสติมากขึ้นสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามา หรือมีครูบาอาจารย์ที่คอยเตือนในสิ่งที่เป็นสิ่งไม่ดีในสิ่งที่เราก้าวไปด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ คุณจะสัมผัสถึงความ รู้สึกเป็นตัวตนของคุณเองได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ Two of Swords Two of Swords นี่คือพลังงานไพ่การลังเลการตัดสินใจการรักพี่การเสียดายน้อง หรือมีพลังงานไพ่ใจหนึ่งของเราก็อยากตัดเขาออกจากความรู้สึกแต่ใจหนึ่งก็อยากเดินออกมาจากความรู้สึกที่ยังผูกพันความรู้สึกที่ยังผูกมัดทำไมยังถึงยังตัดเขาออกจากความรู้สึกไม่ได้เพราะมีจิตที่ผูกมัดเพราะมีใจที่ผูกพันซึ่งกันและกันมามันเหมือนกับการที่สำหรับบางท่านอาจเป็นคู่วิบากกรรมที่โคจรกันมาเจอแล้วก็ต้องจากกันไปสำหรับบางท่านอาจเป็นการที่เขาต้องไปรับกรรมในสิ่งที่เขาเป็นคนที่ก่อในพฤติกรรมในการกระทำของเขาก่อนถึงจะรู้ใจว่าใครคือความรักใครคือความอบอุ่นใครคือความ รู้สึกเดียวกันนะในวันที่เขาไม่เหลือใครในวันที่เขาไม่มีใครหันไปทางไหนไม่มีคุณอีกแล้วคนที่เคยเข้าใจในความคิดในความรู้สึกคนที่เคยเข้าใจในความรู้สึกเดียวกันนะคุณเป็นคนที่อ่านความคิดของคนรอบๆข้างได้เสียงของความรู้สึกต่างๆเนี่ยคุณกำลังได้รับยินเสียงของความรู้สึกของคนรอบๆข้างหรือคนคนนั้นกำลังส่งความคิดถึงไปหาคุณนะความสดใสของคุณความร่าเริงของคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาเสียดายโอกาสที่มีคุณในวันนั้นนะเขากำลังอยากกลับมาชดเชยในสิ่งที่ขาดหายขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณนะโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้านะครับโอกาสที่มีไว้ให้คนปรับเปลี่ยนแก้ไขไม่ใช่มีไว้ให้คนแก้ตัวท่านไม่อยากเจอพฤติกรรมเก่าๆพฤติกรรมเดิมๆให้เคลียร์ใจให้เคลียร์ให้ชัดเจนเพราะกับอนาคตข้างหน้ามันจะมีเรื่องราวที่เป็นพลังงานเดิมๆสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆท่านไม่ได้แก้ไขในพฤติกรรมในตอนที่เราได้กลับมาพบในตอนที่เราได้กลับมาเจอก่อนนะขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าในตัวตนของเขาในตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับขอใช้พลังงานไพ่ในตัวตนของเขาความรู้สึกนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน10ดาบ10ดาบนี่คือพลังงานไพ่การที่ทำเองผิดเองทุกเองเศร้าเองเสียใจเองทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครที่แก้ไขให้กับใครได้ต้องแก้ที่ตัวของเขาเองในตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่นิ่งแล้วคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ตามเขาเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนอาจจะเป็นฝ่ายเราที่เคยง้อเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนโดยที่เราไม่ผิดในวันที่เรานิ่งในวันที่เราเฉยชาในวันที่เราเย็นชากับความรู้สึกเพราะเราไม่อยากเสียใจและเพราะเราไม่อยากเจ็บอีกในวันที่เรากลับมานิ่งในแบบของเราเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเจ็บปวดและกำลังทุกข์ใจหนักมากเพราะผลวิบากกรรมเพราะผลกรรมที่เขาเคยทำให้คุณในวันนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ได้รับกรรมมากกว่าคุณในวันนั้นนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Hermit The Hermit นี่คือการที่ตัด เป็นพลังงานให้การมีสติหรือการกลับมาคิดหรือการกลับมาทบทวนหรือการกลับมาตกผลึกตกตะกอนแห่งความคิดในตอนนี้ของเขานะในวันที่เขารู้สึกว่าทำไมโลกแห่งที่ไม่มีคุณแล้วมันช่างเงียบเหงามันช่างอ้างว้างเหลือเกินเพราะคุณคือคนที่มีความเติมเต็มที่ดีที่สุดนะความรู้สึกคือการใช้หัวใจแลกความรู้สึกซึ่งกันและกันไม่มีใครบังคับหัวใจและความรู้สึกของใครได้ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจในวันที่สุดจะรั้งในวันที่สุดจะยื้อเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่เลือกที่จะเดินจากมาในวันที่เราเลือกที่จะเดินจากในวันที่เราเลือกที่จะเดินถอย มีคนที่อยากกลับมารั้งมีคนที่อยากกลับมายื้อมีคนที่อยากกลับมาขอโทษคุณนะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดว่าจะกลับไปในความรักในความสัมพันธ์แบบไหนหรือเขากำลังยอมรับผิดในทุกอย่างยอมรับผิดในทุกๆเรื่องขอแค่ให้เขาได้เดินในเส้นทางเดินเดียวกันกับคุณอีกครั้งหนึ่งในเส้นทางเดินในวันพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่ในเส้นทางเดินมีทั้งอุปสรรคมีทั้งปัญหามีทั้งสิ่งต่างๆที่เข้ามารองใจในความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคนที่มีใจที่ไม่เปลี่ยนแปรเปลี่ยนคนที่มีใจที่มั่นคงจะอยู่ร่วมกันได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน2ไม้เท้า2ไม้เท้าคือการเฝ้ารอคือการรอคอยทุกสิ่งทุกอย่างคือการรอคอยในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขากำลังรอคอยเวลารอคอยจังหวะรอคอยโอกาสที่ได้พบเจอที่ได้พูดคุยที่ได้เคลียร์ใจกับคุณมีพลังงานไพ่การปกปิดมีคนที่ปกปิดใจของเขาไม่ได้ความอึดอัดความว้าวุ่นความกังวลใจในตอนนี้คือเขาจะเสียคุณไปไม่ได้เขาอยากให้คุณเห็นในความรู้สึกหรือรับรู้ในความรู้สึกหรือคุณกำลังรับรู้ในความรู้สึกของความทุกข์ทำไมคุณถึงได้รับรู้ความรู้สึกของเขาในตอนนี้เพราะคุณกับเขามีใจที่ยังผูกมัดและมีจิตที่ยังผูกพันซึ่งกันและกันมีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบนะเป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งหรือคนที่ไม่เคยยอมลงให้คุณหรือคนที่มีอีโก้หรือคนที่มีฟอร์มเยอะคนที่มีฟอร์มมากตอนที่เขาใจของเขาเป็นของคุณคนที่ปากแข็งไม่พูดตรงกับใจตอนนี้เขาจะยอมลงให้คุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊แตกในสิ่งที่ผิดไปมันอาจเป็นฝ่ายเขาที่รู้ว่า ในวันนั้นเขาทำให้ทุกๆอย่างมันพังด้วยมือของเขาเองเขาจะกลับมาทำให้ทุกๆอย่างดีขึ้นแต่ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ถามกับหัวใจและความรู้สึกของคุณเองว่าคุณยังพร้อมให้อภัยหรือคุณยังพร้อมให้โอกาสกับเขาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอยู่หรือเปล่านะ Six of Cups ต่างฝ่ายต่างยังมีความรู้สึกดีๆที่เคยมีร่วมกันนะมันมีทั้งความคิดและความรู้สึกที่ไม่ตรงกันบ้างเหตุผลที่ไม่ตรงกันบ้างทุกคนมีเหตุผลเป็นของตัวเองทุกคนมีการกระทำเป็นของตัวเองและทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองในตอนนี้มีพลังงานไพ่การที่เขาอยากกลับมาขอหัวใจของคุณกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะเขาจะชดเชยในสิ่งที่ขาดหายเขาจะชดเชยในสิ่งที่ขาดไปความร้อนใจความกังวลกระวายใจมันเหมือนกับการที่เขากำลังร้อนใจกำลังกังวลกระวายใจว่าจะทำยังไงให้ได้ใจกับคุณคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งการที่จะได้ใจของคนที่รักคือการที่ในการแสดงถึงการกระทำออกมาในแววตาและในความรู้สึกเดียวกันนะคุณกำลังได้พบเจอกับแววตาที่คุ้นเคยคนที่รู้ใจกำลังกลับมามองสายตาที่เหมือนเดิมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Moon นะความคิดถึงความโหยหาเป็นพลังงานไพ่ความคิดถึงกะฝากเดือนและดาวฝากคำขอโทษไปหาคุณค่ำคืนนี้มีคนที่กำลังคิดถึงสายลมที่แผ่วเบาความคิดถึงที่คุณต่างฝ่ายต่างคิดถึงซึ่งกันและกันอยู่หรือการที่ถ้าอยากให้กลับมาการที่ทักทายติดต่อซึ่งกันและกันก่อนนะครับเป็นไพ่การที่ยอมลงให้กันแต่คนที่ไม่ผิดจะ จะ ต้องอยู่ในสิ่งที่คนที่ผิดต้องกลับมาง้อเรานะครับไปพลังงานไพ่ใน4ถ้วยนะ4ถ้วยความเบื่อความไม่ได้ดังใจหรือเขากำลังเบื่อในตัวของเขาเองว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ดังสิ่งที่เขาหวังไว้หรือในตอนนี้เขากำลังเบื่อพฤติกรรมในการกระทำเพราะเขาใช้อารมณ์เหนือกว่า ความคิดเหนือกว่าจิตใต้สำนึกในวันที่เขากลับมาสำนึกในตัวตนของเขาเขาหลงไปในอารมณ์และในกิเลสที่เข้ามารองใจเขาในวันที่เขารุ่มหลงในวันที่เขาหลงไปในวันที่เขาขาดสติในตอนนี้ในวันที่เขากลับมามีสติในวันที่เขากลับมาคิดได้เขาขาดสิ่งที่สำคัญที่ได้อยู่เคียงข้างคุณไปนะมีพลังงานไพ่ Devil Devil นี่คือพลังงานไพ่กิเลสนะครับความรักความโลภความโกรธความหลงความหึงหวงการพัฒนาการซึ่งกันและกันอยู่มันเหมือนกับการที่ยังมีโซ่แห่งพันธนาการที่ยังตัดกันไม่ขาดหรือเขากำลังแอบหึงคุณหนักมากแอบหวงคุณหนักมากกลัวที่คุณจะมีใครอื่นไปความรู้สึกตอนนี้ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังรับรู้ว่าเขายังรักเขายังแคร์เขายังห่วงใยกับคุณอยู่นะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาปรับความเข้าใจพูดออกมาจากก้นบึ้งลึกของหัวใจว่าเขาแคร์คุณมากว่าเขารักคุณมากมีพลังงานไพ่ King of Pentacles นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์คุณคือหนึ่งเดียวแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครจักรวาลส่งเรามาเริ่มต้นจักรวาลส่งเรามาเรียนรู้และก็ต้องกลับไปในจักรวาลที่เราเคยอยู่นะมีพลังงานไพ่ดวงดาวนับล้านล้านดวงความรู้สึกนับล้านล้านความรู้สึกจิตของคุณกับเขาตามหากันจนเจอนะเป็นพลังงานไพ่การที่เขากำลังอยากกลับไปเยียวยาอยากกลับไปรักษาในหัวใจที่เขาเคยทำ ไม่ดีไว้กับคุณในวันนั้นนะหรือจักรวาลเวียงคุณกับเขาทั้งคู่ให้ได้กลับมาพบให้ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่คู่เข้ามาเป็นพลังงานไพ่ Queen of Pentacles และ King of Pentacles นี่คือพลังงานไพ่คนที่มีความมั่นคงด้วยกันนะใจที่มั่นคงอยู่ด้วยกันแล้ว support ในเรื่องความรู้สึก support ในเรื่องจิตใจหรือการที่เกื้อกูลเกื้อหนุนดูแลซึ่งกันและกันนะครับความรักคือการที่ต่างฝ่ายต่างให้และต่างฝ่ายต่างเป็นผู้รับพอๆกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนนี้มีคนที่กินไม่ได้มีคนที่นอนไม่หลับมีคนที่ขับหลบ หลับตาลงครั้งใดข่มใจหลับลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณในวันนั้นเขาอยากให้เขาดื่มตาตื่นขึ้นมาแล้วพบเจอหน้าคุณเป็นความเป็นจริงและในเรื่องราวของความเป็นจริงคุณกับเขาจะได้กลับมาพบคุณกับเขาจะได้กลับมาเจอซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน King of Cup ราชาถือถ้วยมีคนที่กำลังตามตื้อคุณมีคนที่กำลังตามง้อคุณคนที่เคยทะนงตัวว่ายังไงคุณก็ต้องกลับมาแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าคุณไม่กลับไปหาเขาแต่เขาจะกลับไปหาคุณนะ The Magician คือพลังงานเพื่อการเรียนรู้คุณเป็นคนที่มีเซนส์อยู่แล้วคุณเป็นคนที่มีลางสังหรณ์คุณอยู่แล้วคุณเป็นคนที่เรียนรู้พฤติกรรมคุณเป็นคนที่เรียนรู้การกระทำคุณรู้ว่าเขาจะแก้ไขในพฤติกรรมในการกระทำได้หรือเปล่านะขอดูพลังงานไพ่ใน ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ว่าเขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในข้อความของเขาก่อน มีพลังงานไพ่1เหรียญสิ่งดีโชคดีโอกาสดี ในวันที่ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่า ในวันที่เหรียญมีค่ากำลังจางหายไปจากชีวิตของเขา เขากำลังเริ่มรู้สึกว่าในวันนั้นเขาโชคดีขนาดไหนที่มีเหรียญที่มีค่า ในสิ่งที่โชคดีที่มีคุณในวันนั้นนะครับ ไปพลังงานไพ่ใน3 2 2ไม้เท้านะคือการปรับความเข้าใจหรือการพูดคุยซึ่งกันและกัน หรือเขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณ หรือเขากำลังส่งข้อความไปหาคุณ และเขาอยากให้คุณเปิดอ่านข้อความของเขาด้วย เขาอยากให้คุณอ่านข้อความตอนที่คุณไม่อ่านข้อความ เขารู้สึกทุกข์ใจและรู้สึกกังวลใจนะ มีพลังงานไพ่3ดาบ ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ความรู้สึกในตอนนี้ของเขาช่างเจ็บปวดเหลือเกิน ในวันที่รู้ว่าใครคือความรัก ใครคือความห่วงใย เขาจะชดเชย เขาจะดูแลคุณให้มากกว่าเดิมนะ คนที่พบเจอกันแล้วนะครับ รีบทำในสิ่งที่หวัง รีบทำในสิ่งที่ตั้งใจ หรือการพูดเคลียร์ใจกัน จะเป็นการที่เราได้กลับมาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะยังรัก เพราะยังแคร์ เพราะยังห่วงใยซึ่งกันและกันอยู่ มีพลังให้ความเป็นจริงและความเป็นไป เขายอมรับผิดในทุกเรื่อง เขายอมรับผิดในทุกๆอย่าง เขายอมรับผิดในผลที่จะตามมา แม้ว่าคุณจะไม่ให้อภัย แม้ว่าคุณจะไม่ให้โอกาสเขา เขาก็ยอมรับในสิ่งที่เขาต้องเผชิญอยู่ในตอนนี้ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้า ความเสียใจ การติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆ เขาเอาคุณออกจากห่วงเขาไม่ได้ ยังมีเรื่องราวค้างคาใจที่เขาเคยสัญญากับคุณแล้ว เขายังไม่ได้ทำให้คุณ มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในวันที่ไม่มีคุณแล้วมีแต่ปัญหาเข้ามา มันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปัญหาและมีแต่ความว่างเปล่าที่ไม่มีคุณอยู่เคียงข้างเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน The Hermit นะ การทำอะไรแล้วอย่างมีสติในตอนนี้เขาอาจเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมาคิดและกำลังกลับมาทบทวนในตัวของเขาเองว่าเขาทำผิดไปนะ หรือความโดดเดี่ยวหรือความอ้างว้างในวันที่เขาโดดเดี่ยวในวันที่เขาไม่เหลือใครเขากำลังคิดถึงคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The High Priestess The High Priestess นี่คือการยังรู้ได้ด้วยตัวของคุณเอง หรือตอนนี้เขากำลังรู้แล้วว่าใจของเขาทำไมว้าวุ่นจังในวันที่ขาดคุณไปในวันที่ไม่มีคุณในสิ่งต่างๆที่คุณเคยทิ้งสิ่งที่สำคัญและสิ่งที่ดีรอบๆตัวของเขา เขาหันไปทางไหนมีแต่ภาพคุณมีแต่เรื่องราวของคุณความรู้สึกที่เคยมีคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Wheel of Fortune นะโชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชคชะตาแต่เราจะเป็นคนที่อยู่เหนือโชคชะตาและเราจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาด้วยตัวของเราเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในทุกเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้งการที่พัดพากบ้างเสียใจบ้างทุกข์บ้างเศร้าบ้างสมหวังบ้างความสุขบ้างแต่ทุกสิ่งทุกอย่างคือการที่เราเลือกแล้วเราจะไม่เสียดายกับสิ่งที่เราเลือกไปในสิ่งที่เราทำลงไปในสิ่งที่เราก้าวผ่านเรื่องราวและวันเวลานะครับเป็นพลังงานไพ่ใน King of Pentacles นะ King of Pentacles คือพลังงานไพ่ราชาถือเหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน King of ครับ ราชาถือถ้วยนะหรือคนที่เอาใจใส่กัน ความรักคือการที่ห่วงใยและความรักคือการเกื้อกูลและการเกื้อหนุนการดูแลเอาใจใส่และการ support ในเรื่องความรู้สึก Two of Cups ความรักที่ยังมีอยู่ ความรู้สึกที่ยังมีอยู่ เขากำลังอธิษฐานให้จิตที่ผูกพันให้ใจที่ผูกมัดได้กลับมาพบเจอโชคชะตาและวันเวลาวันที่ถูกต้องวันเวลาที่ถูกเวลา และวันเวลาที่รอคอยคุณกำลังได้พบเจอกับคนอดีตของคุณนะทุกเรื่องราวในอดีตที่ผ่านไปกลับไปแก้ไขไม่ได้แต่ในวันที่เป็นปัจจุบันเขาจะแก้ไขและเขาอยากอยู่ในทุกห้วงวันเวลามีทั้งความที่เป็นตัวตนและมีเป้าหมายเดียวกันมีเรื่องราวเดียวกันเขาจะไม่พลาดเวลาที่ได้อยู่กับคุณนะและวันเวลาและกาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับมาในความรักในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ในสิ่งที่เป็นตัวตนของเขาในตอนนี้เขาขาดถ้วยแห่งสายน้ำคนที่เข้ามาเติมเต็มให้ชีวิตของเขาได้ชุ่มฉ่ำให้มีชีวิตชีวาก็คือความรู้สึกที่ได้อยู่กับคุณนะครับเขาจะอยู่กับคุณและเขาจะอยู่เคียงข้างกับคุณนะคนอดีตอยากขอโทษและอยากกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นการพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งการมีเรื่องราวเดียวกันอีกครั้งหนึ่งโชคชะตาและวันที่ผ่านไปและวันที่ผ่านมาหมุนวนให้คุณกับเขาได้กลับมาพบเจอกันนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ